ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันนะคะ เลขภูมิเลขความฝันเลข สูตรคำนวณประกอบกันของรปภ.ชัยนะคะ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2565เนี่ยนะคะ จะเป็นตัวใด ให้เป็นแค่แนวทางนะคะนนทิยาก็สิให้ไปฟังเสียงสนทนาสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับรปภ.ชัยในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 นะคะ ไปฟังนำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ว่างไป รู้ครับ
ได้ยินไหมคะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ได้ยินไหม ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
อ๋อ
ได้ยินหรือยังคะ
ได้ยินนะครับได้ยินครับ
ตะกี้ไม่ได้อยู่บ้านค่ะ โทรศัพท์ไม่ได้เอาไปด้วยก็เลยไม่ได้รับสาย
ที่ไป คุณยาโทรมาแต่ผมทำงานอยู่ไง
อ๋อแล้วตอนนี้ทำงานไหมคะเนี่ย
ว่างแล้วว่างแล้ว
อ๋อว่างแล้วใช่ไหมคะ
แต่เรียกไปคุยด้วยไง
ค่ะ
ก็เลยติดแล้วก็เลยลงมาพอดีมีสายเข้า
ค่ะ
นนทิยาโทรมา ผมไม่โทรกลับ
ค่ะ ลืมเอาโทรศัพท์ไปด้วยไปซื้อของค่ะ เพิ่งกลับมา
เอานี่งวดวันที่16 พฤษภา
16 ค่ะ วันที่ 16 พฤษภา
นี่เขาเนี่ยกินนมได้ไหม
คม บนวิ่ง3เลย
คะ
บนวิ่ง3ตัวเดียว
แม่ขอเนี่ยกินนมแน่แม่ไม่เขาว้าย ขอเนี่ยกินนม
บนวิ่ง3อันเอาน้องไปด้วย
ครับ จับคู่
ขอเนี่ยกินนมแม่
จับคู่
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ขอเนี่ยกินนมนะ
บนวิ่ง3ใช่ไหมคะ
ครับผม
จับคู่2ตัวค่ะ
สองตัว
ค่ะ
3 4 3 7
3 4
3 7 3 7
3 7
3 4แล้วก็5 7
โอ้ย
3
เสียงมันเป็นขาดขาดหายหายเดี๋ยวนะ 37 57ใช่ไหมคะ
ครับกับ3 3 5
35อ้าวเป็น53แล้ว
35 3ก็ได้35 35นะ
35มันมี3คู่เหรอคุณชัย
ใช่ใช่ถึงสามคู่
มี 3 มี37
สามตัวคู่เดียว
3 35กับ57ใช่ไหมคะ
75 75
อ๋อ75
ง่าย
เลข3ตัวมีไหมคะข้างบน
เลข4 5 7 3เนี่ย
อะไรนะคะ
5 3คู่เดียว
543
5 7 3
โอ้มันไม่ค่อยได้ยินค่ะ
5 7 3 5 7 3
573
ใช่ใช่5 7 3
573
ได้ แล้วสอง
573
ตัวก็37
37
35 75
ค่ะ3575
ล่าง
ข้างล่าง
วิ่ง ล่างวิ่งเก็บตัวเดียว
ล่างวิ่ง7
ล่างมันมีสามคู่
ข้างล่างวิ่ง7ตัวเดียว
ใช่
จับคู่
จับคู่ 07
07
27
27
97
97
เน้นที่ไปเน้นไป07กับ97นะ
ตัวเน้น07กับ97
ครับ
วิ่ง7 ล่าง
ข้างบน เน้นไป37กับ75
ข้างบนเน้น37กับ75
ครับผม
วิ่ง3ตัวเดียว ข้างล่างวิ่ง 7ตัวเดียว
ครับ
เดี๋ยวนนทิยาทวนแป๊บหนึ่งนะคะคุณชัย
ครับ
แนวทางของคุณชัยงวดวันที่16พฤษภาคม2565เลขวิ่งข้างบนวิ่ง3ตัวเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็จับคู่ข้างบนมี37 35 75
ครับ
เลข3ตัวมี573ใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วก็ตัวเน้นของเลข2ตัวมี37กับ75ตรงกันไหมคะ
ครับผม
แล้วก็ข้างล่างนี้เลขวิ่งให้7ตัวเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็จับคู่ให้มี07 27 97
ครับ
ตัวเน้นมี07กับ97ตรงกันไหมคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะงวดนี้ขอให้คุณชัยโชคดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ นะคะนนทิยากสิสู้ไม่เห็นเลข สูตรคำนวณของรปภ.ชัยนะคะงวดวันที่16พฤษภาคม2565นะคะก็จะได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับรปภ.ชัยนะคะ เพื่อนให้เลขวิ่งเลขแล่นข้างบน3ตัวเดียวนะคะ จับคู่ให้ก็จะมี37 35 75นะคะเลข3ตัวก็คือ573นะคะ ตัวเน้นของเลข2ตัวก็จะมี37กับ75นะคะ ลืมเขียนบอกว่าให้ไปกราฟน้ำเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว นะคะ พ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับรปภ.ชัยนะคะงวดวันที่16พฤษภาคม2565นะคะเพิ่นให้เลขวิ่งเลขแล่นข้างบนนะคะผู้ใดมักแล่นมักออกกำลังกาย3ตัวเดียวนะคะข้างบน จับคู่ให้ก็จะมี37 35 75นะคะเลข3ตัว573นะคะ เลขเน้นก็คือ37กับ75เพิ่นให้ไปกลับน้ำเด้อค่ะเด้อแล้วข้างล่างนี่ก็เลขวิ่งเลขแล่นผู้ใดมักแล่นมักออกกำลังกายมักรูดนะคะเพิ่นบอกเลข7นะคะ วิ่ง7ตัวเดียวนะคะข้างล่าง จับคู่ให้ก็จะมี07 27 97นะคะตัวเน้นของเลข2ตัวก็จะมี07กับ97นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้ไปเปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะใกล้มือแล้วชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะบ่ชอบก็เบิ้งเป็นสถิติหรือ เบิ้งเป็นการบันเทิงก็ได้นะคะนนทิยาทายทำให้เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นนทิยาก็จะขอยุตินะคะเลขรปภ.ชัยนะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ